ว่าจะลองเปิดฤดูกาลลองเบิ่ง มันจะคือบ่ กับบ้วงดีดเนี่ย บ้วงกระเทยนะครับ บ้วงกระเทย สมัยตะกี้ใส่อยู่บางระจันนี่เบ้อนะครับ ไปเมื่อใดได้หาบมาเมื่อนั้น หาบหนูเด้ บ่แม่นหาบบ้วงพี่น้องนะครับ กับช่วงบรรยากาศข้าวมวย ข้าวกำลังก้มนี่แหละพี่น้อง อู้ เห็นแล้วพี่น้อง ผู้ใดว่าลองซิมบ่ถืกหยัง พู้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ สวัสดีครับ กองนั้นหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง ลองเบิ่ง มื้อนี้ผมสิลองเบิ่งพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศข้าวออกฮวง ข้าวเริ่มก้มแล้วนะครับ บ้านผมเอิ้นว่าข้าวก้ม ข้าวงวย ข้าวมวยนะครับ ช่วงนี้หนูเริ่มเพ่นพ่านแด่แล้วพี่น้อง เริ่มย่างมีคลองมีหยังแด่นะครับ ผมก็เลยสิมาลอง พาพี่น้องมาลองเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้องนี่นะครับ บ้วงนะครับ บ้วงดีด บ้วงซิ่งเฮานี่ละนะครับ เป็นบ้วงที่ผมเคยใส่แต่สมัยโดนๆครับนะครับ เลยเพิ่งเอามาใส่ เอามาลองนะครับ ผมใส่บ้วงธรรมดาบ่เป็น ผมใส่ยามใดมันบ่ค่อยถืกจักเทื่อ บ้วงอันนั้นนะพี่น้องนะครับ ผมเลยต้องกลับมาใส่บ้วงอันนี้คือเก่านะครับ นั่งเหลาอยู่บักโดนหนึ่งซั่วสิได้ครับพี่น้อง เหลามาใหม่เฮ็ดใหม่ๆ นี่พี่น้อง จักสิจั่งใดนะครับ ครับในช่วงที่ว่าจะลองเปิดฤดูกาลลองเบิ่งนะครับ บ้วงตัวนี้ ว่าจะลองเปิดฤดูกาลลองเบิ่ง มันจะคือบ่ กับบ้วงดีดเนี่ย บ้วงกระเทยนะครับ บ้วงกระเทย สมัยตะกี้ใส่อยู่บางระจันนี่เบ้อนะครับ ไปเมื่อใดได้หาบมาเมื่อนั้น หาบหนูเด้ บ่แม่นหาบบ้วงพี่น้องนะครับ กับช่วงบรรยากาศข้าวมวย ข้าวกำลังก้มนี่แหละพี่น้อง ข้าวอีเตี้ย ฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ช่วงฝั่งนี้เป็นข้าวอีเตี้ย ข้าวเหนียวนะครับ นี่ข้าวอีเตี้ยนี่ ป้องกันการข้าวล้มดีเป็นไห้พี่น้อง ตะกี้นี่ล้มเป็นตา ล้มเป็นเตยไปเลยนี่พี่น้อง แต่ช่วงนี้นี่คือมาตรฐานก็คือข้าวอีเตี้ยนี่แหละซอยได้นะครับ ตะกี้มันบ่ได้ข้าวย้อนว่ามันข้าวมันล้มเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปลองเบิ่งกันครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ไปลองเปิดฤดูกาล บ่แม่นเปิดดอก ลองซิมๆเบิ่งพี่น้อง ไปซิมนำกันพี่น้อง ลองซิมเบิ่ง รอนี่ละ รอหน้าเจ้าของเนี่ย มันกัดข้าว กัดแด่อยู่ เห็นฮอยกัดอยู่ แฮงน้ำบก แฮงเข้าไปกัด หวยเก่าบ่ แต่เก่ามันอยู่โพนนี่แหละ ว่าแต่น้ำบก เคยอยู่หม่องไหนมาคือเก่าพี่น้อง ประเภทหนูนี่ นี่คลอง คลองเพิ่นขึ้นเพิ่นลงอะพี่น้อง นี่ เป็นคลองอยู่นี่ นี่ ปีเบิ่งหันบ่ค่อยมีหนูปานใด ปีนี้เป็นฮู้ว่าหนูสิหลายกว่าปีที่แล้วอยู่พี่น้อง เพราะว่าฝนมันดี คันปีใดฝนดีนะบ่ว่าแต่ปลาพี่น้อง ฮอดหนู หนูก็พ้องกัน ปีใดฝนดีนั่น นี่แหละพี่น้อง ลองเบิ่ง ไป เดี๋ยวผมสิหาเลาะใส่นำหมู่นี้พี่น้อง รอติดตามนำกันว่าจะเป็นจังได หาหมานพี่น้อง หามันหมาน เพิ่นว่ามันยามนี้มันใส่บ่เข้านะครับ ผมก็ยอมรับอยู่ว่ายามนี้ใส่เข้ายากอีหลี มันหนูนี่แหละพี่น้อง เป็นยามหยังบุก็บ่ฮู้กันว่ามันเข้ายากอยู่นี่ พี่เด้อ หวยมันน่ะ สวัสดียามเช้าๆ ครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ขึ้นมานาโคกพี้ละนะครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ว่ามันสิเป็นจังได เฮาเป็นลอยนะครับ ลอยซิม ลอยเปิดฤดูกาลเทื่อแรกพี่น้อง ลอยซิมซื่อๆ ดอก บ่ได้เปิดฤดูกาลคือเต็มที่ดอก แต่ลอยซิมมึงซื่อๆ มันสิคือบ่นะครับ เอาบ่วงมาใส่เจ็ดแปดหลัง สองสามหม่อง หม่องละสี่ห้าหลัง มันบ่มีคลองไหมพี่น้อง นี่เด้อ งูเอ้ย บ่ได้มาอยู่ไอ้นี่เด้ บ่ได้มาหาเรื่องเจ้าเด้ โอ้ บ่ดิ้นบ่ยุ่งบ่ยิงแท้เนาะ มันหาคลองยากพี่น้อง ส่วนมากเบิ่งแล้วมันเป็นคลองหนูน้อย ไอ้ที่เป็นคลอง นี่แหละ ขวยอยู่นี่นี่ ขวยอยู่ใกล้ๆ น่ะ ถ้าผมใส่ไกลๆ พุ้น หม่องใส่น่ะ อันนี้ผมใส่ไว้ซื่อๆ ผมฮู้อยู่ว่าเป็นคลองหนูน้อย โอ้ คักๆ นี่มาสั่นตอกเอาอยู่ดอก โอ้ย เห็นแต่มดออกมาดีกะด้อแม่นี่แม่พี่น้อง ฮูนี่แม่ เฮ็ดโซ่หัวอยู่ป่าหญ้านี่แม่ ป่านนี้ยังบ่มาอยู่ คือเป็นมิดซีรีซีรีแต่บูหลังใดก็ได้ อันนี้หลังใส่โชว์เนี่ยพี่น้อง มิดซีรีปานจุจีฟังลำ แม่นแบบซิมแบบเปิดฤดูกาลบ่ได้เรื่องอีหลีบ่น้อ บ้วงหลังนั่นหายพี่น้อง ผมใส่ไว้เป็นเปลี่ยน ผมใส่ไว้เป็นเปลี่ยนทางลงกันแท้นะเนี่ย ทางลงขางพ้น อู้ เห็นแล้วพี่น้อง ผู้ใดว่าลองซิมบ่ถืกหยัง พู้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ อาจจะปัญหาคือมันสิได้เบิ่งอันถ่ายได้บ่ชัดเจนพี่น้อง อาจจะได้เบลอภาพอยู่หม่องนี้ ขอโทษขออภัยที่ต้องเบลอภาพครับ นี่ แต่ที่แน่ๆ มีโต โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับ นี่ผมใส่หม่องนี้พี่น้องนี่ นี่ฮอยหลักผมปักไว้เห็นบ่นี่ครับ เห็นบ่นี่ นะครับ นี่ นี่ฮอยหลักผมปักไว้นี่ เห็นบ่ครับ นี่หม่องทางลงมาเป็นแปนนี่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ โถบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ขัวแล้ว ได้ขัวแล้ว เอ้ย ขวยมันน่ะ นี่เปลวมันน่ะพี่น้อง ออกจากเปลวนี่แหละ ออกจากเปลวมาแล้วก็แล่นมาเข้าบ่วงผมเลยนะ นี่แหละมันจะออกจากเปลวนี่แหละพี่น้อง พอดีเลยนะ เอา มาตรฐานแล้วพี่น้อง เปิดฤดูกาล มาลองซิมเทื่อแรก มีโตเลย เพียงแต่ขวยมันน่ะ มันมีหลายตัวอยู่บ่ เออ ตัวเดียวนี่บ่ อึ๊บ มันไฟผุตุ่มตุ่มต่ำต่ำอยู่ ก็เจ้าทอดกฐินน่ะ มีฮอยต่ำอยู่ล่ะ บ้วงกระเทย อันนี้เป็นขวยเก่าหรือขวยใหม่หรือคนละขวยหรือจังใดบุพี่น้อง คนละขวยกันก็ได้บุ มันใกล้กันนี่ ห่างกันประมาณ 10 เมตร เอา หามันมีตัวใหม่ โอ้ แต่ว่าตั้งเทเลยที่เรียอยู่หลักพี่ เป็นจังใดมันคนละขวยซะบ่ เอา กู้ซะก่อน หาเพิ่นมาเกี่ยวเขาพี่น้อง มันสิเหยียบบ่วงเฮา เขาก็เหลืองกล้วยแล้วนะหมู่นี่ พอเกี่ยวแล้ว 10 บาทกว่า 11 บาท พอไปอยู่เด้ ข้าวสดเนี่ย ถือว่าบ่ขี้ร้ายดอกพี่น้อง นะครับ ครับบรรยากาศหาอยู่หากินของชาวอีสานบ้านนานะครับ มื้อละโตส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในยุคที่มัน ช่วงที่มันหายากนะครับ หนูมันม้วนได้ขอนนะครับ ยังน้อยพุ้นละนะครับ หม่องแซ่หลายๆ คลองหลายๆ พุ้นละ ไป ลงไปเบิ่งพะแยงกันพี่น้องนะครับ หาได้ปลาเข็งน้อยไปใส่ตุ้มครับ ถือว่าเป็นการเปิดฤดูกาลลองซีมเทื่อแรก มันๆ เลยพี่น้องนะครับ หนูตัวหนึ่งตัวบักใหญ่เลย ที่ได้ขัวอยู่นะครับ แซ่บๆ นะครับ ว่างั้นแวะลงไปเบิ่งกันพะแยงนะครับ พะแยงอยู่ปากท่อ ได้ปลาเข็งลงมาอีกไหมพี่น้อง โอ้ ลอยลงยามใดบุ แต่เมื่อวานนี่ผมเปล่งน้ำแล้วว่าไฮ่นี่ ผมเปล่งน้ำลงมาใส่ไฮ่นี่ไว้ ผมย่านมันน้ำบ่บกช่วงเกี่ยวข้าว ผมเลยมาเปล่งพี่น้องนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เอา สำหรับคลิปแรก สำหรับช่วงซิมเปิดฤดูกาลเทื่อแรกนะครับ ของการใส่บ่วงหนูหรือบ่วงกระเทย มันหมานพี่น้อง หมานทั้งปลา หมานทั้งหนูนะครับ ส่วนปลาผมเอาไว้รด ผมหันพี่น้อง โอ้ย ช่วงหนูเพิ่นว่า ส่วนหนูส่วนตัวเอาไว้รดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัย มักกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับ ที่นี่อย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่งมีแรงใจสู้ต่อได้นะครับ ไป หากินขัวหนูนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ส่วนนี้สิเอาไปใส่ตุ้มต่อไปอีก โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน